ก๋วยเตี๋ยวปากเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวปากเป็ด อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมครับ อืม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านไหนอ่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยแหละมันคือเสน่ห์ ของประเทศเขา culture เขา
แต่แล้วเนี่ยเป็นโรตี
ก็เลยรู้สึกว่า อยากไปลองเห็นสักครั้งในชีวิตอะ
บรรยายรสชาติให้ฟังหน่อยรสชาติยังไง
รสชาติมันมันอร่อยมาก
คือรู้สึกว่าไม่ได้มี
อร่อยมาก
เดทไหนที่อยากได้เป็นพิเศษค่ะก็คือแบบ
ดูคนนั้นนู่น
อยากให้แบบ
คนนั้น
กินข้าว
กินหมด
คือใคร
อยู่บ้าน
อ๋อ พ่อก็กินจนหมดแล้ว
สบายๆคือรู้สึกว่าอะไรที่มันสบายที่สุดคือ
แม่กินบะหมี่เกี๊ยว
นั่นแหละคือสุดยอด
องศาทำไมไม่กินผักลูก
ผักเหรอ ใครกินก็กินไม่มีผักอ่ะ
แต่สถานการณ์การยิงใน
อันนี้ผัก เรากินให้โชว์นะผัก
แต่ การอำพรางรถอาจจะเป็นเรื่องที่ยากกว่า ตัวที่หก
กินได้อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
ในรถพ่วงมีหกตัว
กินผัก
ถ้ารออีกนิดก็จะได้ครบ
กินได้ทั้งปีทั้งวันเหรอ
ก็นี่ไง ลุยตัวนั้นดิ
ฉันเป็นห่วงเรื่องตัวสุดท้าย
ลุยตัวนั้น
แต่ถ้ารอนานเกินไป
ดูไปดู
กวางจะเริ่มออกจากรถพ่วงได้
<laughs> เล็กแค่นี้กินได้สองคนเลยเหรอเนี่ยกินได้
ก็แบ่งคนอื่นกินบ้างดิ
อันนี้กินได้สามคนเลย
ตัดสินใจเอาแค่เจ็ด
มาแบ่งพ่อกับแม่ไหม
จากทั้งหมดที่มีเก้าตัว
แปลก
ไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่เลว
แต่ว่าไม่กินนะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่นั้น
แล้วถ้าแม่จะกินจะต้องทำไงก่อน ถ้าแม่จะดูดหลอดเดียวกันนะ จ้า ข้าวหมดแล้วค่ะ
แม่กินใช่ไหม แม่กินใช่ไหม
อืม ค่ะ
เนี่ย
พอแล้ว
เฮ้ยอย่าทำตัวมอมแมมฟัสเป็น